อะไรนะ สายข่าวรายงานมาว่าเครียดเหรอ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ย้ำนะครับ นิทาน เรื่องสมมุตินะครับ ทุกท่านในคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อโพธิศาสตร์นะครับเนาะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยไม่รับผิดชอบเนาะทุกท่านต้องระวังนะครับช่วงนี้ต้อง save หน่อย save กันหน่อยนะครับนะเป็นช่วงที่ นางหลุดนางจะฟ้องหมดอะช่วงเนี้ย FC ครับข่าวด่วนในนิทานเรื่องนี้ครับมีสายข่าวภาคสนามนะครับรายงานมาว่านะครับนะ ดำแจ๊ะนะครับในนิทานเรื่องนี้หรือวันทองนะครับนะ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าเครียดเจอแต่เรื่องเจอแต่ปัญหารุมเร้า ก็ปลาหมอตุยพระปากนะสิครับนะปากไปท้าทาย จระเข้อย่างเงี้ยคือมันตุยเพราะปากนะครับเพราะมันไปท้าทายเขา ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ท้าทายเขาทุกอย่างก็จบไปนี่ดันไปท้าทายเขาดันไป ท้าทายระบบต่างๆนานาก็ต้องตามนั้นทุกท่านครับก็ต้องตามนั้นคือไม่มีใครสามารถที่จะไป เขาเรียกอะไรอะ ยอมมันทุกคนหรอก นะครับแล้ววันนี้วันที่ ผู้ใหญ่ใจดีจะฟ้องมันก็มาถึงแล้วนะครับนะ ครับ นะมันก็มาถึงแล้ว นะครับทุกคนขอฟ้องแน่ครับทุกท่าน แน่นอนครับไม่ต้องกลัวผู้ใหญ่ใจดีฟ้องแน่นอนแล้วก็มันมีเงินที่เป็นหนี้เป็นสินที่มันเป็นหนี้เป็นสินกันอีกอ่ะผมก็คิดว่านะครับนะ ก็คงจะต้อง ใช้คืนเขาอย่างหนักนะครับ ใช้คืนเขาเยอะ นะ ใช้คืนเขาเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับนะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตาม กันให้ดีนะครับ ผู้หญิงคนนี้ครับอาจจะต้องเป็น เส้นเลือดในสมองตีบ เครียดเพราะเครียดนะ เครียดเพราะชอบดื่มกาแฟอะไรเงี้ยมันก็จะนะ ไขมันอุดตันหรือเปล่าแล้วก็บวกกับโรคเครียดด้วยหลายเรื่องด้วยนะครับ นะนั่นครับเวรกรรมนะสิครับการที่ไปตบเงินเขามาอย่างเงี้ยนะครับ ไปช่อนะครับนะไปช่อเงินเขามาอย่างเงี้ยในนิทานเรื่องนี้ มันกรรมมันมีจริงนะ ครับ กรรมมันมีจริง ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกครับชาตินี้นะครับ FC ทุกคน นะครับไม่ต้องรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับ ใครทำกรรมดีก็ได้ดีใครทำกรรมชั่ว ก็ได้ชั่วนะครับ FC นะก็อยากให้ทุกคนนะครับ สู้ไปด้วยกัน นะครับสู้ไปด้วยกัน นะ ไม่ต้อง อะไรมากมาย ในชีวิต นะครับ ก็ วันนี้วันที่พวกเรารอคอยมันก็มาถึง นะครับ มันจะได้รู้สึกบ้างคนอย่างอีดำแจ๊ะนะต้องติดคุก ผมถึงจะสะใจ คนอย่างอีดำแจ๊ะถ้าไม่ติดคุนะ ผมมองเลยว่ามันไม่สำนึกหรอกครับคนอย่างอีนี่ไม่สำนึกเพราะตัวเองมีบารมีตรงที่ลูกตุยคุ้มหัวอยู่ บารมีลูกตุยคุ้มหัวอยู่ไงครับ นะเจ้าทงเจ้าที่หลายหน่วยงานก็อุ้ยปีคนนี้ทำไมต้องไปกลั่นแกล้งเขาด้วยออกข่าวโด่งดัง เขาเสียลูกนะเขาเสียลูกไปแล้วนะครับแล้วสามียังมาซ้ำอีกสามียังมาทิ้งอีกสามียังไม่นอกใจอีกโอ้โหชีวิตทำไมเขาต้องอาภัพขนาดนี้ นั่นครับเล่นข่าวเพื่อให้สังคมมาสงสาร มันเป็นแผนการของอีดำแจ๊คพวกคุณรู้ว่ายังและข่าวก็ไปเล่นนะโอ้ยนะพ่อนอกใจนะครับ โอ้โหน่าสงสารจังเลยสังคมก็น่าสงสารพ่อนอกใจ นะครับดำแจ๊ะแม่ดำแจ๊ะ นะครับไปมีหญิงอื่นปันใจหญิงอื่นลูกก็มาเสียผัวก็นอกใจโอ้โหทำไมดำแจ๊ะน่าสงสารจังเลยทำไมดำแจ๊ะน่าสงสารจังเลยก็ไปเล่นสื่อไปเล่นข่าวนี้กันไงครับ ในเมื่อไปเล่นข่าวนี้ปุ๊บเป็นไง คนทั่วโลกเขาก็โอ้โหสงสารก็นำโอนก็นำเห็นใจ โอนเข้ามาติดตามบางคนนะครับเป็นเศรษฐีเป็นอะไรก็มา บางคนร่ำรวยมาก็ โดนไปเป็นทีละคนทีละคนทีละคน ทีละคนสองคนทีละคนสองคน นะโดนกันหมด นะครับโดนกันหมด นะครับใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นน่ะ คือสื่อไปเล่นข่าวแบบนี้ไงครับ ครับมันก็เลยได้ใจครับมันก็เลยหากินง่ายไง แต่ไอ้สิ่งที่มันทำชั่วเนี่ยสื่อไม่ยอมลง ผมก็งงเหมือนกันนะ บางทีผมก็มานั่งคิดอ๋อ หรือว่าเป็นเพราะบารมีลูกตุยน่ะ มันคุ้มกลาหัวมันอยู่ นะครับ ไอ้ข่าวที่มันทำระยำตำบอลไว้สื่อไม่เล่นครับ แต่กลับมาเล่นข่าวที่โอ้ย อุ้มชู เล่นข่าวที่แบบโอ้ยน่าสงสาร แม่ดำแจ๊ถูกกระทำ แต่ไอ้ข่าวที่มันไปทำระยำตำบอลไว้กับผัวเนี่ย รู้อย่างเดียวว่ามันมีชู้เนี่ยทำไมสื่อไม่มาเล่นบ้างเนี่ยสาเหตุที่เรื่องการที่เป็นข่าวเพื่อให้ แม่เห็นใจสุดท้าย นะครับตัวเองมีชู้ตัวเองทำไมสื่อไม่มาเล่นเรื่องนี้ จริงปะ ทำไมสื่อไม่เล่นเรื่องที่ตบทรัพย์เงินผู้ใหญ่ใจดีเป็นล้านเนี่ยอย่างสาวผมแดงทำไมสื่อไม่มาเล่นนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ ว่าทำไมสื่อไม่เล่น นะครับเห็นไหม ว่าทำไมสื่อไม่เล่น นะครับ ไอ้ข่าวชั่วๆเนี่ยสื่อไม่เอา นะครับก็นี่ครับก็ถึงบอกว่ามันมีบารมี ของลูกเนี่ย คุ้มกะลาหัวมันอยู่ แล้วมันก็ชอบอ้างว่ามันถูกกระทำ หนูเป็นผู้เสียศูนย์นะ เราเป็นผู้เสียศูนย์นะ เราเป็นผู้เสียศูนย์นะคะ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม ก็เป็นประเด็นนี้ไงมันทำให้การที่จะไปร้องเรียนอะไรมันเนี่ยมันต้องรอบคอบอย่างนะ มันก็ต้องรอบคอบทำอะไรก็ต้องรอบคอบ นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะทำดีก็ได้ดีครับ ทำไม่ดีก็ต้องตามนั้นทุกท่าน เพราะฉะนั้น ฝากไว้คิดพิจารณา นะครับ <coughs> ทุกอย่างอ่ะ มันมีสตอรี่ของมัน แล้วมึงก็ไม่ต้องเครียด <coughs> มึงทำกรรมอะไรไว้มึงไม่ต้องเครียดมึงจะเครียดทำไมอ่ะ ถ้ามึงทำสิ่งดีมึงจะไปเครียดทำไม นะครับ มึงทำอะไรไว้มึงปกปิดอะไรไว้มึงจะต้องเครียดทำไมกูถามหน่อย จริงปะ นะครับฝากไว้คิดพิจารณา ให้ทุกแก่ท่านนะครับทุกนั้นมาถึงตัวนี่แหละ การที่ทำร้ายพี่เขยพี่สาวพ่อแม่พี่น้องตัวเองจนไม่เหลือใคร นะครับไม่มีใครคบนี่นะครับไอ้สี่ นะฝากไว้ให้คิดด้วย ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ครับกับนิทานเรื่องนี้ครับนะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ นะ ฝากติดตามแล้วฝากรับชมคลิปด้วยครับพี่ครับนะ ฝากจะรับชมคลิปแล้วก็นะครับดูโฆษณาให้ด้วยครับพี่นะเพื่อ สนับสนุนช่องนะครับพี่นะ จะได้มีกำลังใจเล่านิทานต่อไปนะครับนะวันนี้ก็นิทานทั้งวันครับนะนิทานทั้งวัน นะครับ โอเคนะครับ